สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวเครื่องเก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นของYanmarนะครับ NF80 นะครับ8แรงมีไดสตาร์ทนะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวที่เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ แล้วไส้กรองเปลี่ยนให้แล้วครับ เดี๋ยวมาลอง test ดูนะครับ ค่าของนะครับ